ล่าสุดนะครับโดมปกรณ์ลัมนะครับศิลปินนักแสดงหนุ่มนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวท่ามกลางกระแสกรณีนะครับความสัมพันธ์ไทยกับกัมพูชานะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมที่กำลังถกเถียงกันในสังคมนะครับโดยล่าสุดนะครับพี่โดมเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความแบบเข้มข้นนะครับผ่านทางโซเชียลว่าศึกนอกไม่เท่าไหร่แต่ศึกในเนี่ยน่าเป็นห่วงลืมกันแล้วหรือว่าเราเสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเพราะไส้ศึกเปิดประตูเมืองให้พม่าเข้ามาซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับทำให้ชาวเน็ตเนี่ยมาแสดงจุดยืนของพี่โดมนะครับที่พุ่งเป้าไปในศึกในของคนในชาตินะครับขณะที่บางฝ่ายเนี่ยได้ตั้งข้อสังเกตว่าโพสต์นี้หมายถึงใครกันแน่ด้านแฟนคลับนะครับแห่แชร์โพสต์ดังกล่าวทั่วโซเชียลเลยนะครับพร้อมคอมเมนต์เดือดนะครับถึงมุมมองด้านการเมืองสะท้อนว่าสังคมไทยเนี่ยยังคงตั้งคำถามกับความขัดแย้งภายในประเทศพอๆกับการเผชิญแรงกดดันจากนอกประเทศซึ่งหลายคนก็แอบสงสัยนะครับว่าเอ๊ะพี่โดมโพสต์อย่างนี้เนี่ยแค่โพสต์ระบายความรู้สึกหรือเปล่าหรือพยายามที่จะส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับชื่อโดมปกรณ์ลัมตอนนี้เนี่ยกลายเป็นชื่อที่เร่าร้อนแล้วจ้า แล้วตอนนี้นะครับในประเด็นสังคมเนี่ยที่ถกเถียงกันมากเลยนะครับทุกคนเนี่ยแห่แหนรักกันมารักชาติหมดนะครับแต่สังเกตไหมครับในคอมเมนต์หลายๆเรื่องราวเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่หลายคอมเมนต์มันจะสะท้อนไปว่ามีกลุ่มหนึ่งเนี่ยแม่งจ้องจะขายชาตินะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ากลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยไปหาค้นดูกันเอาเองแล้วกันเพราะกูก็แค่พูดลอยๆอย่าถือสากูเลย กูก็อยากให้เขามารักชาติบ้างอะไม่อยากให้ไปรักเพื่อนบ้านมาต่อกันที่1ข่าวนะครับกับคนนี้นะครับแม่ลีน่าจังนะครับยูทูบเบอร์สายแรงนะครับที่ล่าสุดเนี่ยออกมาโพสต์คลิปสุดเดือดนะครับสื่อถึงประเด็นความขัดแย้งนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นและกำลังจับตามองนะครับจากการประชุม JBC ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและหยาบคายนะครับโดยมีการพาดพิงถึงผู้นำเพื่อนบ้านด้วยและก็มีหลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่าควรทำหรือไม่ทำทำไมซึ่งในคลิปเนี่ยแม่ลีน่าก็แสดงออกถึงความไม่พอใจอย่างชัดเจนนะครับพร้อมเอ่ยวาจานะครับพาดพิงถึงผู้นำประเทศเพื่อนบ้านด้วยแบบไม่ไว้หน้านะครับโอ้โหไม่ไว้หน้าจริงๆครับคำว่าสัตว์เนี่ยมาเยอะมากเลยแต่ก็ชอบเนาะซึ่งคำพูดบางคำของแม่ลีน่าเนี่ยกลับสร้างความแรงนะครับและแรงกระเพื่อมบนโลกออนไลน์อย่างมากมายซึ่งหลังจากชาวเน็ตเนี่ยได้เห็นคลิปของแม่ลีน่านะครับบางคนก็รู้สึกชื่นชมแม่ลีน่านะครับเพราะว่าสะใจแต่คำด่าของแม่ลีน่าเนี่ยมันไปกระทบของผู้นำฝั่งนู้นซึ่งก็มีอีกบางฝ่ายบอกว่าไปพูดแรงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เกิดปัญหาระหว่างประเทศนะ แอดอยากจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วจ้ามันเกิดนานมากแล้วจ้าอีพวกนี้ก็โลกสวยหลับอยู่เนอะถ้ามึงจะเข้าข้างฝั่งนั้นนะเหมือนฝ่ายนั้นนะกูจะอัญเชิญให้มึงไปเขมรเลยนะตอนเนี้ยไอ้พวกโลกสวย